สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัดขู่สุคนเด้อผู้พ่อกันเก่าคือเดิมพี่น้อง มันนี่ก็ตอนสวยๆเวลา8 โมงเนาะ เขาก็นั่งรถมานำบ่อลาวคือเก่า พอเพิ่นก็พอไปพอมาได้อยู่ พอไปพอมาได้อยู่เนาะพาน้องพลอยชัยมาเพราะว่า มื้ออื่นกับบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย อื่นนะ มีแต่เขาบ่ลาวเพิ่นมาแต่ข่อยบ่ได้มา พอมื้ออื่นพาเด็กๆมิวกี้พลอยใส่พีเจไปฉีดวัคซีนอีกแล้ว เชะเชะ ไล่แน่ มาป่วนอยู่นะอีกแล้วมื้ออื่นบ่ได้มานะมื้ออื่นไปเจ็บเจ็บ <laughs> เพิ่นเห็นชาวมิวกี้เพิ่นหัวเป็นเพียงนั้นไปไหนคือไห้ มันบ่ไห้ดอก เจ็บเจ็บ เด็กเพิ่นเห็นกันเพิ่นม่วนเห็นบ่เห็นบ่ <laughs> เพิ่นม่วนสบาย ตุจ้าตุจ้า ตุจ้าหน่อยไหมลูก
ชื่อเพื่อมากิน
หมู สบายดี เอ๊ะพอดีก็
แล้วเกิดมันก็ได้
จะปั่นจังสิเอาออก จังสิเอาเข้ามา คันบ่มีกกไม้แถวกกไม้ลายเท่านี้ยังเอามาจอดแถวนี้ได้
บ่ ไปหันบ่ได้บ่
ไปใหญ่
ถ้าหนูอีเต้นเขา ให้เขาหูหนูอีเต้นหนีก็มานี่มันแดด
เออเจ้าคือบ่เอาเข้ามาพี่เฮ้ย
มาจอดนี่ มันแดดลีได้ฮะ มานี่
จอดอยู่นอก บ่กกไม้มันขมังโพดเด้
ให้เขาเอารถอีเต้นเขาออกแล้วก็ มาจอดนี่
เอาออกจากต้นช่องต้นจนเด็กน้อยไปหาขูดเนาะ เด็กน้อยเลี้ยงงัว
อีกหน่อยไปมาเรียกงัว จะเล่นไหม
จอดรถไว้อยู่ทางนอกเพิ่นน้อย
คนบ่เห็นไอ้เขาจอด
ย่านเด็กน้อยอัน เลี้ยงงัวดอกก็จะมาเลี้ยงงัวก็ไปหาขูด สีพอแห้งอยู่ดอก บังๆใช่ดอก
อืม
งัวเลี้ยงงัวลายได้
ง่ายหนูอีเต้นเขา
จากบ้านใดเป็นบ้านใด ยาปักอีเจฮะอีเจว่าฉัน เพิ่นได้คนงานมา2-3
มิว
คน เฮ้ชาวหอยชายเมื่อวานนี่ใช้เกิบตัวนั้นย่างบ่ถนัด เบ้ภาพขึ้นให้นะเบ้ <laughs> ม่วนเพิ่นเลยค่ะมันเดินกว้างเด้พี่น้องเอ้ยมันเดินกว้างเบิ่งมันถอกอันน้ำใส่ส่ง
นี่นะ มึงไม่เห็ดให้นี่
พับขึ้นพับ ยังบ่ได้ช่วยเขาน้ำกินขนมเปื้อนเปื้อเบิด เด็กย่างแถวนี้แหละมัน จากเธอเพนที่มาหอดจังโมงเธอเพนมันมาแต่เช้าแหละมันหอดค่ำนะพี่น้องเอ้ยมาหอดค่ำปะหอดชาย อย่านะ งานพอใช้ย่างน้ำเลย ไปข่มน้ำเลยยังเด้อ เมื่อกี้เอาไปใช้ฮอตเกิบ บรรยากาศดีได้หยุดเสียงหายเทียงนานพี่น้องเอ้ย รอบๆ แล้วเพิ่นก็ไปแวะหับผู้นั้นแวะหับผู้นี้ก็เลยหอดสาย แถวบ้านเฮาเพิ่นก็ยังไปหาเกี่ยว อันนั้นอยู่คนจ้างหลายบ่ค่อยมีคนนะ อยากให้มันแล้วไวๆมันทันเก็บเกี่ยวมื้อนี้เขาสิมาปั่นข้าวบ่ฮู้สิได้เท่าใดไอ้ข้าวดอได้พี่น้องเอ้ยข้าวดอ ตัวนั้นเป็นข้าวกลางที่เฮาเกี่ยวซุมื้อนี้นะ มันมีข้าวซองสดข้าวดอแล้วก็ข้าวกลาง ไปย่างไปเด้อลูกไป ย่างไป ปี2 เดือนยังบ่ฮอดค่ะซ้ำอีกซัมเมอร์กับฮอดปี2 เดือนพี่ย่างมาทางพี่ ไป ย่างมา <laughs> ตุจ้า
หมูค่ะมาหากิน
ทุจ้า
หัวรอบมาเลย
ทุจ้า พี่มาทางพี่ลูก บรรยากาศเทียงไห่เทียงนาเขา
โทรหาเรา รับเครื่องมา เราอะไร
ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อ อีละ ล่ะเอ้ย เจ้าพ่อลงเกี่ยวข้าวแล้วติ
เนาะ
คือจิมิดจะม้อย
โทรบอกว่าเป็นเครื่อง
เออ
เขาสิปั่นอยู่แล้วขยะที่เขาเลย
อีหยังลูกอีหยังอีหยังนี่เห็นเพียงอันนี้ แอวเลย
อยู่น้องอีแพนร้านนี่ดูน้องปูน้องอีแพนนี่แหละ
มันแอว
บ่
เมื่อเห็นแล้วก็แอว
อีแพนเปิดอันให้ อยากเปิดแล้วก็นั่งอย่างไปอย่างมาบ่ได้ที่บ่ได้แอวอืดอาด
แอวอันนี้ค่ะเห็นแม่เลยแอว
เราเห็นเนี่ยฉันเห็น
เห็นแล้วมัน
มันเห็นแล้วมันแอว
อันนั้นได้ชาอันนั้นได้ชาเพียงน่ะ
อยากกินนมผู้นี้
เอ้ย จะหน่อยขึ้นไปกินข้าวล่ะ เห็ดไปช้างลูก ขี่บ่ เฮ้ย จะหน่อยเจ้าก็ให้เขาเลยแตนไปเจ้าก็ถอยเข้ามาพี่ตี้ จะหน่อยก็จะมาเลี้ยงงัวก็จะขูดเด้อ มันบางๆแน่หมดเห็นนะเด็กน้อยเลี้ยงงัวอื่นเด็กน้อยมือไว้ได้ มันขูดนะบ่แห้งอยู่ดอก เด็กน้อยบ้านนอกเขามันดื้อได้พี่น้องเอ้ยเขามาหาเลี้ยงงัวเลี้ยงมอลายบ้าน เขาเห็นคนอยู่เขาก็จับขูดตัวแล้ว ขนาดบางเถื่อนี่ชูข่อยเอารถไถเอารถยังมานี่ เขายังเอาน้ำใส่ทางโลด เอาน้ำพังใส่ทางโลด บางเถื่อหูก็บอกแล้วเลยบอกพ่อแม่เขา บอกพ่อแม่เมื่อใดเขาอยากให้เขาก็แห้งพังอีก เลยแต่รถบาจรก็หลายเถื่อแล้วได้รถจักรเนี่ย เขาเห็นทางคนเที่ยวแล้วเขาก็อยาก พังเล่นตามภาษาความมึนของเด็กน้อยแหละ ไม่ใช่หนาบูดแท้ลูก ช่องใช้ขี่เลยในเบืองชง ช่องใช้ขี่ได้คุณน้อยๆนี่บ่ เจ้าหน่อยจะลงเกี่ยวข้าว ให้เพิ่นกินข้าวแล้วก่อน พอดีขึ้นไปกินข้าวเนาะให้เจ้าลงจะขึ้นไปกินข้าว อ้าวมาจับไปยังอันนี้เลย ไปย่างไปพูดไปลูกปะ ชาวมิกกี้ย่านคน อันนี้คือบ่องนั่งกินข้าวกินน้ำเนี่ยพี่น้องเอ้ยคันนอนเราเพิ่นนอนเตียงตัวนั้นปกติก็นอนเตียงตัวนี้แหละดีมีเตียงนาตัวนั้นแหละก็ กินไปนอนอยู่หัน กินอยู่นี่
นั่นกินหมดเลย
มันใกล้ได้จ้ะเวลาขึ้นมาเลย คานย่างผูกก็อยู่เตียงนี่
ไปเอาหายเอาจะพูด
ไปใช้โหลถอกน้ำใส่ช่งช้ำเหี่ยวนี่ ย่างอัดอัดอัด มื่นก็ไปแจ๊บแจ๊บโอ้ยขินงอห้องไห้เนี่ยที่จริงค่ะมันต้องครบแล้วสำนองพอใส่นี่ ปีกว่าแล้ว ท่านหมอเขายังว่าฉีดห่างโพดที่จริงค่ะบ้านเฮาปกติอยู่ฝั่งไทยเนี่ยมัน2 เดือนไปฉีดเนาะแต่บ้านเฮาแบบ ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ฉีด คลอดแล้วเขาจะฉีดให้ แล้วก็ เดือนปลาย45 มื้อแล้วก็ฉีดแล้วก็ช่องเดือนปลายก็ฉีดสินะ ขึ้นปะ อุ้มพอย่างเราไปเรามารอเสาแพนมา หนากน้ำปื้อ เกี่ยวเข่าใส่แต่กุ๊บบ่ค่อยปิดหน้า หลดหน้าดำติ คอยจะหล่อหลายหลายผมมีเวลาขุดพี่น้องเอ้ย คำบ่ยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำโอ้คอยจะหล่อนี่แล้วว่าจิโป่มของบ่อึดนะแถวกลางเดินนี่ มันก็ใส่แผ่พันธุ์แถวนี้แหละนี่ คันว่าบางอื่นก็เจ้าก็ขุดขายแตกแตนแล่นม่านเบิดเนาะ แถวหน้าเขาเลย นานทีขุด มากระทันลายได้นี่ ทัน ใหญ่ละพอมันค้ำไว้ ให้เราเอารถไถไปทางใหม่ก็ได้ เดี๋ยวเราคนจะไปถอยรถเข้ามาเขาเย็นก็จะขูดคันขูดนี่ก็งานงอกเติบใดเนาะ เราต้องไปเห็ดสีอีกวะ ต้องไปเห็ดสีมันก็ไล่เป็นถ้วยหันแหล้ว ปั่นเข่าพี่น้อง เดี๋ยวถ่ากัน ถ่ารุ่นน้ำกัน ว่าสิได้เท่าไหร่ เข่าหน้า สามไห้แล้วก็เข่าดอไห้กระปอกกระแปกแถวแคมเทียง มียังลูกมียังมียัง มียังเด้ สบายดีไหมมุมเมาไปช่วยหน้าได้นี่ <laughs> มาเห็นมา มุมเมา มุมเมานี่กินขนมแล้วก็จะช่วยหน้า ขึ้นไปเทิงเทียงจะไปหาช่วย เอ้าเอ้าเอ้า เอ้า คำจะแพนบอกมาเอาเปลี่ยนกะบ่ได้ลงแล้วข่อยก็ได้ ดื้อเด้พี่น้องเอาผู้เดียวบ่ไหวปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ มันนี่ก็พ่อเฒ่าเพิ่นก็มาคือเก่าแล้วก็ จักผู้ใดดอก สองคน สามคนสี่คนทั้งพ่อเฒ่า มอมแมม เช้าเมื่อกี้สินอนรับอยู่บ่เขาปั่นนะหัน ว่าเมื่อกี้มันสินอนรับอยู่บ่วะ สิบ่ตื่นเสียง
มันหายบ่
บ่คายปั่นเพียงบ่
เปิดไปนอนแล้วเนาะ
เขาได้หะไกวเต้นเต้นหันสิบ่รับดอก โอ้พี่น้อง จะปั่นข้าว ปีนี้โอ้จักสิแนวใดเนาะได้สัมปีกายได้อยู่บ่ ป้าป้าป้าไปเที่ยงนะลูกป้าไปหาหม่ำข้าวป้าไปหน่อยนะ บักดอก ดุกดิก แต่แดงแดง เฮ้เฮ้เฮ้ เราเห็นบักมุมแล้วเราหัวแฉะใช้บักมุมหรือบักมุมเด้ ใช้มุม เจ้าเขาเจ้าอีบักมุมฮะมันนั่งบักมุมเท่าหลายปีแล้ว มันเท่าแล้วมุมหาหลายปีแล้ว เอ้าสาวแพนนั่นมาฮอดแท้สาวแพนเอ้ย คน อันนั้นก็จะลงไปแล้วพระเจ้าท่านได้ลงอยู่ เอาไฟใส่ เดินถักใส่เฮ้ย ไม่ห้อยกระเป๋าไปคันนี้เครื่องสัมภาระ น้องพลอยใส่แหละ ดึงลงในก็ส่งนี่ ฮอดเทียงนาเลย ยำเพียงนะแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บเออแซ่บ กินลูกกิน กินโจ๊ก กินข้าวต้ม เอาลูกอ่ะ ช่องคำเนี่ยมีแห้งนะเด้ เอ้า นี่ กินเองพี่น้องเอ้ย ใช่ป่ะ ตักเอาละลายได้ละลูกกินแล้วสิฮะละอันน่ะ อาจ้ะ บ่ได้ได้ เช้ากี้บ่คันปานเพียงบ่จะหน่อย โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเด้อ <coughs> ไปสิพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ผู้ผมขับรถมา กกไม่ลาไปได้พูด ว่าสิจบคลิปเลยเห็นมันขับรถจอดหันแล้วจังห่ม อันนี้ยังว่ามันใกล้ตาเขาได้สะ โอเคพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย